สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เกมมากคือเมผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Time Bomb Evolution Time Bomb Evolution ครับ ความจริงมันก็จะมี มีเกมที่ชื่อว่า Time Bomb เนี่ยนะที่ไม่ใช่ Evolution นะครับ ซึ่งอันนั้นผมไม่เคยเล่นนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเท้าความอะไรได้ แต่หลักๆแล้วคือ Time Bomb Revolution เนี่ยครับ ก็ได้ inspire นะครับ หรือเป็น re-implement นะครับ ของ Don't Mess with Cthulhu อ่าใครที่เคยดูรีวิวไปแล้วก็น่าจะ รู้สึกคุ้นๆนะครับ กับสไตล์เกมแนวนี้ก็เป็นเกมแนว deduction social deduction นะครับ หรือเกม bluff ที่ คนไทยเขานิยมพูดกันนะครับ ก็คือโกหกนั่นเอง แต่ละคนก็จะได้ character นะครับ เป็นคนดีคนเลวนะครับ แล้วเราก็จะซ่อนไว้ครับ แล้วก็ตอนจบเนี่ยก็มาดูว่าคนดีชนะเมื่อกู้ระเบิดได้ครับ หรือคนเลวชนะเมื่อระเบิดมันระเบิดออกมานั่นเองนะครับ ผมก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมนี้น่าสนใจขนาดไหนครับผม
บี วิช ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆ จำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search บี Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook บี Wish ครบจบในที่เดียว
มาดูกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวแต่ละคนนะครับก็จะได้การ์ด character ไปนะครับผมเวลาได้ไปเนี่ยก็เอาไปคว่ำไว้ข้างหน้าตัวเองนะครับ สีฟ้าคือคนดี สีแดงคือคนร้ายนะครับ สมมุติว่าเล่น ห้า คนแล้วกันถ้าห้าคนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะสับครับแล้วก็แจกครับ แต่ละคนก็จะได้ character ตัวเองนะครับแล้วก็จะรู้ว่าเราเป็นพวกดีหรือพวกร้ายนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วขึ้นอยู่ว่าเราเล่นกี่คนครับ ถ้าเล่น ห้า คนเราจะใช้ระเบิดทั้งหมด ห้า สีนะครับผมนี่ผมแยกไว้แล้วเป็น ห้า สีพอดี สีละ ห้า ใบนะครับผมเราจะมาสับรวมกันครับ พอสับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้เอาการ์ด defuse นะครับผมการ์ด defuse เนี่ยจะเป็นการ์ดที่มีเครื่องหมายถูกนะครับตามจำนวน player นะครับถ้าเกิดว่าเล่น หก คนเนี่ยก็ใช้หมด หก ใบไปเลย แต่ถ้าเล่น ห้า คนก็ใช้แค่ ห้า ใบนั่นเองนะครับเอาไปสับรวมมั่วๆไปเลยนะครับอ่าผมขออนุญาตสับก่อนนะครับ อ่า พอสับเสร็จแล้วครับเราก็จะแจกให้ทุกคนคนละเท่าๆกันนะครับและวางไว้ข้างหน้าของตัวเองนะครับแจกอันนี้เป็นอีกสีอีกสองสีผมไม่ได้ใช้นะครับผมก็คือใช้แค่ห้าสีนั่นเองนะครับสีแต่ละอันไม่มีผลนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันทีว่าจะมีผลใน variant นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนให้ฟังไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเกมนี้มันไม่ได้ ยืดยาวอะไรมากนะครับอ่าเราก็แจกก่อนที่แจกเท่าๆกันผมลืมเลยนะครับเราจะสุ่มออกห้าใบก่อนโดยที่ ใบที่สุ่มออกจะต้องไม่มี defuse นะ defuse ห้ามสุ่มออกนะครับอ่าหมายความว่าอะไรเราต้องสุ่มออกห้าใบก่อนที่จะเอา defuse ห้าใบเนี่ยใส่เข้าไปนะครับเมื่อกี้ผมพลาดเองสมมติผมสุ่มห้าใบนี้ออกแล้วกันนะครับโดยที่ห้ามรู้ว่าเป็นใบอะไรบ้างอ่ะสุ่มออกแล้วปั๊บนะครับอ่ะเราก็จะแจก ทุกคนนะครับเท่าๆกันเล่นห้าคนใช่ไหมมันน่าจะห้าใบป่าวะห้าหรือหกวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง ห้า ห้า ห้าโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้ให้คนหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้คนหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้อีกคนหนึ่ง อ๋อผมใส่ระเบิดไม่หมดเมื่อกี้ผมใส่เป็นสี่สีเมื่อกี้แบบเล่นสี่คนอ่ะผมก็ต้องใส่ระเบิดไปอีก สีหนึ่งด้วยอ่ะสมมติเล่นสี่คนแล้วกันขี้เกียจแล้วอันนี้คือเซตแบบสี่คนแล้วกันนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะ เสร็จแล้วครับเราก็จะเลือกผู้เล่นคนแรกนะครับจากการโอนออกยิงฉุบหรือโหวตหรือว่าใครไปปารีสมาล่าสุดคนนั้นได้เริ่มคนแรกซึ่งอาจจะไม่มีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นโอนออกง่ายสุดไม่รู้จะลำบากมันทำไมนะครับโอเคคนแรกก็จะได้กรรไกรไปนะครับเอาไว้ตัดชึบอ่าว่าเราจะตัดสายไหนนะครับแต่ว่าวิธีตัดเนี่ยเรา ก่อนที่เราจะทำการเล่นเอาละข้ามอีกแล้วให้เราดูทั้งห้าใบนี้ครับใบที่แจกแบบสุ่มเนี่ยว่าเรามีอะไรบ้าง เฮ้ยเอาว่ะผมมีสีแดงสองชมพูหนึ่งเขียวหนึ่งแล้วก็ defuse หนึ่งนะครับเมื่อดูเสร็จนะครับเอามาสับจนเราลืมอ่ะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลืมว่ามีอะไรนะลืมว่าอันไหนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับแล้วก็วางเรียงไว้ อ่ะเราไม่รู้แล้วใช่ไหมว่า defuse ไหนนะครับ อ่ะสมมุติผมเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับทุกคนทำแบบนี้เหมือนผมเลยนะก็คือวางไว้ข้างหน้าตัวเองนะครับผมก็จะเลือกว่าผมจะไปตัดของใครนะครับผมอ่ะสมมุติให้คนอื่นเป็นคนเล่นคนแรกเขาก็จะเลือกว่าเขาจะตัดอันไหนของผมนะครับสมมติเขาบอกเขาขอตัดสายนี้นั่นเงียบอ่ะก็วางกรรไกรลงนะครับเปิดมาปั๊บเจอระเบิดสีแดงนะครับให้เอาวางไว้ตรงกลาง อ่าให้รู้ว่าเจอขั้วสีแดงนะครับแล้วคนที่ได้โดนตัดข้างหน้าเนี่ยก็จะได้เล่นต่อก็คือผมนั่นเองเนี่ยผมมีกรรไกรอยู่นะครับผมก็จะไปตัดของคนอื่นต่อนะครับสมมติตัดคนนี้ปุ๊บคนนี้ก็จะเอากรรไกรไปตัดคนอื่นต่อผัดไปเรื่อยๆนะครับห้ามตัดของตัวเองเด็ดขาดแต่ว่าในระหว่างนั้นเราสามารถพูดคุยอะไรก็ได้ครับเพียงแค่ห้ามเปิดการ์ดพวกนี้ให้คนอื่นดูรวมถึงการ์ด role ของเรานะครับห้ามให้คนอื่นดูเด็ดขาดผมอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมมี defuse อยู่หนึ่งนะหาให้เจอหรือคนนึงบอกเฮ้ยกูมีที่กูสองเลยมึงมารุมตัดกูบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอะไรประมาณนี้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ defuse เนี่ยตามจำนวน player ได้นะครับเราก็จะชนะเกมนะครับนี่เล่นสี่คนเพราะฉะนั้นเจอเนี้ยสี่ใบชนะเกมเลยนะครับแต่นี่ยังไม่เจอดันเจอสีแดงครับและสีแดงนี่มันทำอะไรนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเจอสีแดงเนี้ยสี่ใบนะครับไม่ว่าจะเล่นกี่คนนะแต่ถ้าเจอสีซ้ำกันสี่ใบมันสะสมไม่ได้นะ ระเบิดทันทีครับเราแพ้กันหมดเพราะนั้นระวังด้วยแต่ว่ามันก็จะมีบางสีที่มีไม่ไม่ถึงสี่ใบหรือบางสีอาจจะมีเยอะกว่าสี่ใบก็ได้เพราะเราสุ่มออกไปห้าใบไม่มีใครรู้ครับอ่าว่ามันอันตรายขนาดไหนนะครับอ่าผมไปเปิดตัดผมตัดคนนี้แล้วกันชึบอ่าสมมติตัดไปนี้ป่ะเปิดปุ๊บ เจอสีเขียวต่อก็มาวางไว้ก่อนนะครับก็เมื่อไหร่ก็ตามครบสี่ตายคนที่บอกว่าเฮ้ยมาตัดของผมต่อดีกว่าเพราะผมบอกว่ามี defuse อยู่หนึ่งอาจจะเจอก็ได้เปิดมาปุ๊บเฮ้ยเจอสีแดงผมอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมไม่เหลือสีแดงแล้วตัดของผมอาจจะปลอดภัยเพราะว่าสีแดงจะไม่มีอีกแล้วอ่าเพราะผมจำได้ว่าสีแดงผมอะมีอยู่สองใบนั่นเองอ่าผมวันนี้ไปตัดนี่ต่อเยอะ <laughs> จะตายแล้วอย่างไว แต่ว่าเมื่อกี้บอกแล้วไงว่าผมไม่มีสีแดงแล้วแต่ไม่ทันแล้วครับเพราะเกมนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดออกมาจนครบตามจำนวน player อันนี้ผมเล่นสี่คนใช่ไหมเราจะทำการทำการทั้งหมดเนี่ยมาสับใหม่ <laughs> แล้วก็ แจกให้ทุกคนครับเท่าๆกันเพราะนั้นเมื่อกี้ห้าใบนะตอนนี้จะเหลือสี่ใบครับ ถ้าเจอสีแดงอันนึงคือตายนะอ่ะหนึ่งสองสามสี่อ่ะทุกคนก็จะได้ สี่ใบ สี่ใบสี่ใบโอเคเราจะทั้งหมดนี้มาดูเหมือนเดิมเจอ <laughs> ผมไม่มีอะไรดีเลยแต่ผมไม่มีสีแดงอ่าเมื่อดูเสร็จปุ๊บผมมาสับ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันดูแล้วก็สับนะครับอ่าเมื่อกี้ล่าสุดมันตัดใครผมได้คนนี้อ่าเขาก็จะเป็นคนเริ่มนะครับการใครอยู่ที่ใครคนนั้นเป็นคนเริ่ม อ่าหรือความจริงเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยก็อย่าลืมใช้นี้ด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยภายในห้า turn ในห้ารอบหรือสี่รอบจะไม่ได้เรามาดูในคู่มือแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเหมือนนาฬิกาเขาดาวอ่ะนะครับอ่าอาจจะตั้งไว้สี่อ่าพอเนี่ยสับรวมใหม่ปุ๊บอ่ะตอนนี้เป็นสามแล้ว ถ้าอันนี้หมดก็แพ้เช่นเดียวกันอ่าต่อให้ระเบิดจะออกมาสีไม่ครบนะครับแต่เราต้องหา defuse ครบอะมีเวลากำหนดด้วยนะครับอ่ะคนนี้มาตัดของคนนี้แล้วกันเพราะผมบอกว่าเฮ้ยผมไม่มี defuse เลยอย่าเอาผมเลยดีกว่านะครับแต่ถ้าผมเป็นคนเลวถูกไหมสมมติผมเป็นคนเลวผมก็จะบอกว่าเฮ้ย defuse อยู่กับกูหนึ่งใบแน่นอนอ่าแต่ความจริงไม่มีอ่าเราพูดเพื่ออะไรเพื่อให้คนมาตัดของผมไงนะครับอ่ามันจะได้แบบไม่กู้ระเบิดไม่ได้สักทีวันนี้เขาก็ตัดของนู้นแล้วกันอ่าเขาเปิดปุ๊บเจอสีเขียว จะเจ๊งแล้วป่ะผมจะเจ๊งให้ทุกคนดูเลยนะครับคนนี้ตัดนี้แล้วกัน ชึบ อ้าวเจ๊งยังยังอุ้ยโหสีเขียวอีกใบหนึ่งก็เจ๊งเลยนะ คนนี้บอกเขาขอตัด คนนี้ขึ้นชึบ อ่าได้ defuse มาแล้วนะครับพอได้ defuse แล้วเกิดอะไรขึ้นครับเราจะเอาไปแก้ระเบิดอันหนึ่งสมมติเอาไปแก้สีแดงแล้วกันมันจะเหมือนว่าสีแดงเนี่ยไม่มี อ่าเพราะฉะนั้นสีแดงเนี่ยมันจะต้องโดนอีกสองอันถึงจะค่อยเจ๊งนะครับถึงจะค่อยบึ้มนั่นเองนะครับอ่าการได้ defuse นี้ก็มาช่วยได้นะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอันเนี้ยครบสี่ใบหรือครบตามจำนวน player เนี่ยที่เราใส่ไปเนี่ยก็จะชนะนะครับอ่าเนี่ยมันก็จะผัดกันตัดไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับจนกว่าระเบิดจะแตกออกมาหรือว่าจนกว่าจะเจอ defuse ครบครับอ่าก็มันก็นี่แหละนี่ก็คือ Time Bomb Revolution นั่นเองนะครับแต่จริงๆมันจะมี variant สำหรับ Expert นะครับก็คือระเบิดขั้วสีต่างๆจะมีความสามารถเป็นของตัวเองด้วยนะครับอย่างเช่นสีเขียวเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเจอสามใบบึ้มเลยนะฮะเนี่ยความจริงบึ้มแล้วนะถ้าเล่นแบบ variant นะครับส่วนสีแดงนะครับเวลาเปิดเจอปุ๊บเนี่ยให้เราสุ่มการ์ดนี้ครับมันจะมีการ์ดพิเศษอยู่ผมเอาให้ดู อ่ะ หาย ผมเกลียดการหา component จริงเลยอ้าวอยู่นี่ถุยมันอยู่ข้างหน้าเลยนะครับอ่าถ้าเปิดเจอสีแดงนะครับให้เราสุ่มปุ๊บอ่าแล้วก็ดูว่าได้ใบอะไรครับถ้าได้ใบนี้ก็คือคนที่มีกรรไกรนะครับอยู่กับตัว ให้เลือกคนทางซ้ายถัดไปหนึ่งคนแล้วก็ตัดสายที่เขาเลยนะครับเราจะเลือกคนไม่ได้หรือถ้าสุ่มเจอนี้ปุ๊บก็นับไปสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อยู่ที่ใครให้เราไปตัดที่ตรงนั้นนะครับนี่คือการเปิดเจอสีแดงนั่นเองนะครับ มีสีอะไรอีกนะครับอ่ามี สีชมพูนะครับอันนี้เขาบอกว่าถ้าเปิดเจอสองใบติดกันบึ้มเลยเพราะนั้นเมื่อไหร่ก็เปิดเจอใบนี้ปุ๊บต้องอย่าเจอสีชมพูแล้วเจอใบอื่นคั่นหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่เงื่อนไขการเจอครบสี่ใบแล้วและแพ้เนี่ยก็ยังมีอยู่นะนะครับเงื่อนไขเดิมมีอยู่แต่ว่าเพิ่มเติมคือ ความความยากนะครับอ่า variant คือเพิ่มเติมความยากนั่นเองนะครับอ่ามีสีเหลืองนี้ครับสีเหลืองนี้คือลดเวลาเขาดาวนะครับผมเวลาเปิดเจอปุ๊บเนี่ยอ่าอ่าถ้าเกิดว่าเราเล่น variant เนี่ยเราก็เอาเนี่ยเขาดาวไว้หกเลยนะครับอ่าพอเปิดเจอสีเหลืองมันจะลดเหลือห้าเลยครับเปิดเจอสีเหลืองลดเหลือสี่อีกนะครับและอย่าลืมไอ้เขาดาวเนี้ยทุกครั้งที่จบรอบเนี่ยมันก็จะลดไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะมีอะไรอีกวะ มีสี สีเหลืองแบบนี้นะครับถ้าเจอสีเหลืองแบบนี้เอา defuse ออกจากระเบิดหนึ่งลูกอ่าอย่างที่บอกว่าเวลาได้ defuse มันเอาไปแปะทับระเบิดหนึ่งอันทำให้อันนั้นอ่ะไม่มีผลเหมือนไม่ไม่เคยเกิดใบนั้นขึ้นอ่ะนะครับแต่เจอนี้ออกหยิบนี้ออกนะครับแต่การหยิบนี้ออกจะถือว่าเราก็ยังได้ไปแล้วนะก็คือถ้าเราได้ครบตามจำนวน player ก็ชนะเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะครับแต่อย่าลืมว่าครบสี่ใบก็บึ้มอยู่ดีนะครับ มีอะไรอีกมีสีฟ้า ไม่ใช่ว่ะสีฟ้าเอา defuse ออกถ้าจะไม่ผิดส่วนนี้คืออะไรวะ ห้าม defuse เออเราห้ามเอา defuse มาแปะที่สีเหลืองนี้นะครับห้ามเอามาแปะเลยแต่สีฟ้าเนี่ยคือเอา defuse ออกนะครับ หมดแล้วนะครับนี่คือระเบิดสีต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเล่น variant เนาะให้แบบมันดูตื่นเต้นเร้าใจนะครับมีอะไรตื่นเต้นหน่อยๆนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของ Time Bomb Evolution นะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับ Time Bomb Evolution
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee มีนบุ๊กบอร์ดเกมและ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
ก็ออกมาให้มีข้อเปรียบเทียบนะเพราะว่าตัว Cthulhu Death May Die ก็ยังไม่ได้เก่ามากนะครับ แล้วจู่ๆ Time Bomb Evolution ก็โผล่มานะครับ คนละค่ายกันเลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าดีไซเนอร์คนเดียวกันไหม อันนี้ดีไซเนอร์คือยูสุเกะซาโตะ ส่วนไอคอ Cthulhu Death May Die ไม่แน่ใจ น่าจะไม่ใช่ยูสุเกะซาโตะแน่นอน หรืออาจจะใช่ก็ได้ ใครรู้ก็บอกกันด้วยนะครับ แต่ แทบจะก๊อปมาเลยครับ แต่ว่าเพิ่มสีสันเข้าไปนะครับ เรามาเปรียบเทียบนิดหนึ่งนะครับกับ ตัว Cthulhu Death May Die เนี่ยก็คือเราจะต้องพยายามเปิดหาหินสลักที่เป็น rune ให้ได้นะครับตามจำนวน player เนาะหรือถ้าเปิดเจอ Cthulhu ก็จะแพ้ไปเลยครับนี่คือของ Cthulhu Death May Die นั่นเองนะครับก็ต้องระวังอย่าเปิดเจอ Cthulhu ใครเป็นคนดีแล้วไอ้การ์ดเนี่ยที่สับมาแล้วมี Cthulhu ก็บอกเฮ้ยกูมี Cthulhu อย่าเปิดกูเลยอะไรนี้ก็ได้นะครับแต่เขาอาจจะเป็นคนเลวก็ได้เขาจะมีแบบ rune เยอะอะไรเงี้ยแต่มันก็ต้องไปเถียงกับอีกคนหนึ่งอยู่ดีเราก็ต้องหาว่าใครพูดความจริงกันแน่นะครับแต่กับ Time Bomb Revolution เนี่ยมันไม่ได้แพ้ง่ายเหมือน Cthulhu Death May Die ครับ Cthulhu Death May Die ก็คือเปิดเจอใบเดียวแพ้เลยแต่เนี้ยคือเฮ้ยมันต้องเปิดสีแล้วก็ผสมไปเรื่อย จนถึงสี่ใบถึงจะแพ้นะครับก็เรียกว่า เรียกว่าเกิด bug ได้น้อยกว่า Cthulhu Death May Die แล้วกันแต่ตอนที่ผมเล่น Cthulhu Death May Die เนี่ยคือผมเล่นกับเกมเมอร์ไงเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าควรจะเล่นยังไงนะครับเพราะนั้นไม่มี bug แน่นอนนะครับแต่กับเกมนี้เนี่ย เรียกว่าเหมาะกับมือใหม่มากกว่า หรือเปล่าหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะแต่ผมว่าน่าจะเหมาะมือใหม่มากกว่าครับแต่ข้อเสียที่เห็นได้ชัดมากกว่า Cthulhu Death May Die คือเรื่องของการ set up นั่นเองนะครับที่เฮ้ยเราเล่นกี่คนเนี่ยเราก็ต้องเอาระเบิดสีตามนั้นเข้าไปนะครับแล้วก็ต้องมีแยกออกมีอะไรนี่นี่นั่นผิดกับ Cthulhu Death May Die นะครับมันมีแค่ rune มีแค่การ์ดเปล่าๆแล้วก็มีแค่ Cthulhu มันก็แค่สับรวมเข้าไปเลยครับก็มีอาจจะมีนับจำนวน player นิดนึงว่าต้องใช้กี่ใบแค่นั้นเองนะครับ Time Bomb Revolution ครับก็ เนื่องจากว่ามันเป็นระบบแบบ Cthulhu Death May Die เนาะซึ่งมันจะเป็นระบบที่ไม่ได้มี mechanic ตรงไหน push ให้ผู้เล่นเนี่ยพูดคุยกัน ไม่เหมือนกับ Avalon หรือ Werewolf Werewolf ก็ไม่คุยกันก็ได้ แต่ว่ามันพูดคุยกันได้ง่ายกว่า เรียกว่างั้นดีกว่า หรือพูดง่ายคือ เกมใหม่ๆที่ออกมายังไงก็ไม่มีอะไรสู้กับ Avalon Werewolf ได้ครับ แนวแบบสไตล์แบบเกมบัฟนะสไตล์เกมบัฟนะครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ ที่ไม่ควรมองข้ามเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายเกมแบบ Hidden Identity สายเกมแบบอ่า Social Deduction เกมปาร์ตี้อะไรพวกนี้เนาะนะครับ แล้วคุณรู้สึกว่าวงคุณอาจจะเล่นเกมปาร์ตี้เดิมๆ Avalon Werewolf จนเบื่อแล้ว อยากจะหาเกมบัฟบัฟเกมใหม่เล่นบ้างอะนะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่เป็นตัวเลือกที่ ที่เรียกว่า มองเขาเรียกอะไรอีกตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอ่า Time Bomb Revolution นะครับ แต่เทียบกับ Cthulhu Death May Die เนี่ยผมรู้สึกว่าความ simple ในการบัฟกันอะ Cthulhu มันมันสบายกว่า มันเรียบง่ายกว่า setup เรียบง่ายกว่า ในขณะที่ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ Time Bomb Revolution เพิ่มเข้ามานั่นก็คือเรื่องของ variant ต่างๆ ที่ทำให้การเล่นแต่ละครั้งเนี่ยมันเจออะไรแปลกๆ มันมีอะไรให้ดิ้นรนตลอดเวลาในการเจอระเบิดสีต่างๆ เรียกว่าเรียกว่ามันตื่นเต้นกว่า มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะครับ ตัวนี้ผมเหมาะ ผมว่ามันเหมาะกับคนที่ เป็นคอเกมปาร์ตี้อยู่แล้ว และเล่นบอร์ดเกมมาสักพักแล้วนะครับ ค่อยมาเล่นอันนี้ ผมว่าจะสนุกนะครับ หรือเกมเมอร์ก็ได้เกมเมอร์ที่อยากหาเกมปาร์ตี้แบบเกมเมอร์หน่อยๆนะมีเทคนิคในการ buff มีเทคนิคในการเล่นอะไรเงี้ยนะครับ ผมว่าเกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ใช่มือเก๋านะครับ คุณเป็นมือใหม่เลย ก็แนะนำว่าไปเล่น Avalon เล่น Werewolf ก่อนก็ได้นะครับ หรือเล่นอะไรที่แบบพื้นฐานพื้นฐานอะนะครับ เพราะเกมนี้มันใช้เทคนิคพอสมควรเลยในการ buff กันนะครับผม ก็เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Time Bomb Revolution นะครับ Evolution เนี่ยไม่ใช่ Revolution Time Bomb Evolution นะครับ Zemaki Gaming ครับให้เป็น Good Game ครับอ่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกสำหรับผมเลยนะครับ ตอนนี้เล่นก็ผมก็ buff มันอะแต่เสียดายนิดนึงคือผมตอนที่ผมเล่นเกมนี้มีมือใหม่อยู่ สองคน และมือใหม่เขาก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยพูดอะไรอะเหมือนแบบ แล้วผมพูดอะไรไปเขาก็จะแบบทำตัวกระตุกกระตักกกแล้วกลายว่า ไอ้คู่คนดีเนี่ยก็ไปสงสัยคนกระตุกกระตักผมเป็นคนเลวไง <laughs> ผมได้การคนเลวมานี่ครับ สนุกดีนะมันก็เป็นเกม buff สนุกดีก็เรียกว่าเป็นอีกตัวเลือกแล้วกันนะครับไอ้ variant ที่แบบว่าเฮ้ยสีต่างๆเนี่ยมีความสามารถพิเศษก็ออกแบบมาได้ดีนะนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับเทมเกม Time Bomb Evolution นะครับถ้าเกิดว่าเห็นเกมนี้แล้วอยากได้นะครับ อย่าลืมร้านสปอนเซอร์ผมก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น B Wishes หรือ Mean Book นั่นเองนะครับ ก็ลองไถ่ถามเข้าไปดูนะครับ ว่ามี Time Bomb Evolution ของ Yellow หรือเปล่านะครับอ่าถ้าไม่มีก็ ฝากเขาสั่งก็ได้นะครับผมลองทักเข้าไปดูนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับหรือ Shopee นะครับบอกเลยว่า สอง ร้านนี้เนี่ยการันตีนะครับของแท้แน่นอนส่งไวด้วยนะครับ แล้วก็น่าเชื่อถือแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณทั้งร้านสปอนเซอร์ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ถ้าเกิดว่าดูและชอบอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ การคลิกครั้งเดียวเนี่ยมีค่ากับผมมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้